สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่การทำนายดวงนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ เอ่อ จากช่อง Channel อภิชยาเลิศพีนะครับ ผมตองตองอาจารย์ต๋องคามา tarot นะครับผม ก็จะทำนายดวงให้กับทุกๆท่านประจำเดือนนะครับ เดือนนี้มาช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวนะครับ ค่อนข้างยุ่งพอ พอ พอตัวเลยแหละนะฮะ ก็เลยมาช้านิดนึงนะครับ เอ่อ การทำนายนี้นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ท่านลอง ถ้าท่านใดที่ทราบลัคนา ฟังลัคนา หรือว่าท่านใดที่ทราบราศีนะครับ ผมก็จะลงไว้ใน description อยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูได้เหมือนกัน หรือจะฟังทั้งสองอันเลยก็ได้นะครับ เพื่อความแม่นยำทั้งคู่นะฮะ เอ่อ การทำนายนี้นะครับ จะพูดทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะฮะ ให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เอ่อ ลองไปพินิจพิเคราะห์ดูนะครับ สิ่งใดที่รู้สึกฟังแล้วโอเค แอบสอบไปนะครับ สิ่งใดที่รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคนะครับ ฟังไว้เป็นเตือนตัวเองว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ระมัดระวังตัวเองไว้นะครับผม การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ อันนี้พูดเสมอเลยนะครับผม อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า แต่ละราศีนะครับ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดี ชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้างนะฮะ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยน รอบนี้ผมเปลี่ยนไซเคิลราศีที่เริ่มนะฮะ ให้ราศีท่านอื่นลองขึ้นมาก่อนบ้างนะครับ เพราะปกติจะไล่ตามไซเคิลเลยคือเมษจนถึงมีนนะฮะ อ่ะ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ ลัคนาราศีเมถุน ท่านใดที่เกิดในไซเคิลหรือราศีนี้นะครับ ราศีลัคนานี้ก็ เอ่อ Happy Birthday กับท่านด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีวันเกิดอยู่ค่อมกันอยู่เนาะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ผมสับไพ่แล้วก็อธิษฐานไปพร้อมๆกันกับท่านนะฮะ ราศีเมถุน เมถุนกรกฎาจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ใบแรก อืม The Hierophant ใบที่สอง Two of Cups ใบที่สาม King of Pentacles ครับ ใบที่สี่ Emperor โอ้ไพ่ดีหมดเลยนะ ใบที่ห้า Ace of Pentacles ใบที่หก Princess of Cups นะฮะ หรือว่า Page of Cups นะครับ ใบที่เจ็ด Six of Wands ใบสุดท้ายขอให้ดีเฮงๆ โอ้ ดีหมดเลย The Empress โอ้ เดือนนี้ไพ่ของคุณออกมาไปในทิศทางที่ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม ก็เอ่อไพ่ใหญ่นะฮะโผล่มา หนึ่ง สอง สาม สาม ใบนะครับ ซึ่งเป็นไพ่ที่ค่อนข้างโอเคหมดเลยนะครับ เป็นเอ่อในทิศทางที่ค่อนข้างโอเค เป็นไพ่ราศีถึงสองใบนะครับ คือ Emperor และ The Hierophant นะฮะ แสดงว่าเดือนนี้เนี่ย มีการที่เกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ กับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือลัคนาราศีธาตุไฟนะฮะ หรือลัคนาราศีธาตุดินก็ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของราศีธาตุไฟคือคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งพวกคนกลุ่มนี้จะเข้ามาอุปถัมภ์กับตัวคุณค่อนข้างมากพอสมควร อุ้มชูเลยล่ะนะฮะ และคนที่ลัคนาราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร โดยเฉพาะคนที่ลัคนาราศีพฤษภ คนเหล่านี้จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในแวดวงเกี่ยวกับการทำงานค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ ถือไปในทิศทางที่ค่อนข้างโอเค เพราะไพ่ overall ทั้งหมดผมมองว่าดีเลยทีเดียวนะครับ แต่เดือนนี้ผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยในเรื่องของการงานค่อนข้างโฟกัสไปในส่วนของเรื่องการงานค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ อาจจะมีเรื่องปวดหัวเหนื่อยหน่อยในเรื่องการ control คน เอ่อ มันอาจจะต้องแบกรับผิดชอบอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่พอสมควรนะครับ เป็นไพ่อิทธิพลของไพ่ The Emperor นะฮะ แต่มันมีอีกนัยยะแฝงอยู่เหมือนกันว่า เอ่อ คุณก็ยังมีความสบายอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ มันอาจจะถ้าคุณที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย การดีลงานนะครับ ผมมองว่าจะมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับ มีคนที่คอย เอ่อ มาช่วยเหลือคุณค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ถามว่ามันก็ต้องแลกกับความที่คุณต้องเหนื่อยมากพอสมควรนะครับ อ่ะเรามาเข้า scope กันเป็นแต่ละเรื่องเลยดีกว่านะครับผม ในส่วนของเรื่องงานสำหรับชาวลัคนาราศี เอ่อเมถุนนะฮะ ชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องเข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ค่อนข้างมาก อาจจะต้องเอ่อมีสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่า control ไม่ได้ หรือว่ามีสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าต้องการคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ คุณเข้าหาผู้ใหญ่จะดีที่สุด ผู้ใหญ่จะให้คำปรึกษาคุณได้ค่อนข้างมากพอสมควร โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะว่าไพ่ pairing ออกมาเนี่ยเป็นไพ่ Ace of Pentacles นะครับ แสดงว่าช่วงนี้อย่างที่ผมบอกคุณจะค่อนข้างที่โฟกัสไปในส่วนของเรื่องงานค่อนข้างมาก งานจะจดจ่ออยู่กับหน้าจอคอม หรือหน้าจอเอกสารของคุณนะครับ พอสมควรเลย มันโยงกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ work from home เหมือนกันว่า คือนั่งจุมปุ๊กอยู่กับที่ตลอดเวลาไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ และใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานที่งานละเอียดอ่อน งานที่เหมือนเป็นพวกการแกะสลักปราณีตใช้งานความละเอียดนะฮะ ช่วงนี้ควรจะทำงานให้มันละเอียดมากขึ้น แต่ผมมองโดย scope ของคุณแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่เหมือน ทำงานมีความละเอียดรอบคอบอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่อาจจะต้องมีการขัดเกลาจากทางผู้ใหญ่ หรือให้ผู้เอ่อผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคน support คุณอยู่เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ จะปลดแอกในส่วนของเรื่องบางเรื่องที่มันติดขัด นะครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ช่วงนี้ถ้าใครมีการดีลงานกับ partner คุณจะได้รับการ support ค่อนข้างโอเคเลยนะครับไพ่ออกมาเป็น Two of Cups และ Page of Cups นะครับเอ่อการที่คุณดีลงานหรือว่าติดต่องานหรือว่าประสานงานอะไรก็ตาม ช่วงนี้ partner ของคุณจะให้รับเอ่อเขาเรียกว่าจะให้การ support คุณค่อนข้างดี ให้การช่วยเหลือคุณคุณค่อนข้างดีไพ่ Two of Cups เนี่ยมันแฝงเหมือนเลื่อนปัตตนินิดนึงนะครับ ถ้าใครที่ยิ่งดีลงานหรือว่าทำงานกับแฟนนะครับ หรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับแฟน แฟนจะช่วยเหลือค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ตัวคุณเองจะมีความเหนื่อยความเฉื่อยอยู่พอสมควรเป็นอิทธิพลไพ่ของ Page of Cups นะครับ แต่ถามว่าคุณมองโลกไปในทิศทางที่มันค่อนข้างโอเคไหมทำได้ครับ เพราะว่าคุณอาจจะมีในส่วนของเรื่องการที่อยากจะให้งานออกมาเนี่ยดีที่สุด หรือว่ามีความพิถีพิถันมากที่สุด มันอาจจะเลยช้าตามไพ่อิทธิพลของไพ่ถ้วยนะครับผม ต่อมานะฮะ คุณได้มาเป็น King of Pentacles และ Six of Wands นะครับ สิ่งที่คุณกำลังคาดหวังในส่วนของเรื่องงานนะครับ หรือว่าเงินที่คุณเอาไปลงทุน หรือใครที่มีเกณฑ์การที่จะลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ตาม เงินที่จะทำได้แล้วมันส่งผลออกมา ผมบอกได้เลยว่ามันจะส่งผลให้กับตัวคุณค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ เอ่อ ขอโทษทีฮะ เอ่อ จะออกไปในทิศทางที่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ แต่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงด้วยอิทธิพลไพ่ของ Six of Wands มันอาจจะช้า มันอาจจะไปเรื่อยๆ แต่ผมบอกได้เลยว่าสิ่งงานที่คุณ planning อยากจะให้มันประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ แต่ช้า ช้าแต่ชัวร์ ให้สบายใจได้ว่ามันช้าแต่ชัวร์จะดีกว่านะครับผม ต่อมานะฮะ คุณได้ไพ่เป็น Emperor และ The Empress ช่วงนี้อาจจะอย่างที่ผมบอกต้องทำงานแล้วมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นคนใหญ่คนโต หรือว่าถ้าเจ้านายคุณอาจจะเข้ามาบงการคุณ หรือว่ามีการสั่งงานค่อนข้างเคี่ยวเข็ญอยู่พอสมควร บางทีคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นสองเพศเลยก็ได้ คือเป็นชายก็ได้หรือเป็นหญิงก็ได้ เข้ามาสั่งงานคุณพร้อมๆกัน ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ถามว่าพอท้ายที่สุดจะสบายไหม อิทธิพลของ Empress สบายแน่นอนครับ แต่ถามว่ามันตอนแรกมันอาจจะต้องเหนื่อย อาจจะต้องเครียดกังวลในส่วนของเรื่องการ control คน หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับการที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะฮะ เหนื่อยแน่นอน แต่ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ สบายใจได้เลยในส่วนของเรื่องการงานนะฮะ สำหรับใครที่ตกงานอยู่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเอ่อช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการเกริ่น มีการที่ได้ ถ้าคุณมีการยื่นเรซูเม่ไปแล้วเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่เหมือนที่เขาอาจจะมาสนใจในเรซูเม่คุณ แต่ถามว่าถ้า เอ่อคุณไม่มีการ active ในส่วนของเรื่องการงานของคุณเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามันก็จะช้าๆเฉยๆไปเรื่อยๆนะครับ เพราะช่วงนี้คุณมีความเหนื่อย ความเหนื่อยอยู่ในตัวเองอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายาม active ตัวเองให้มากๆ ด้วยเหมือนอยากจะให้มันเป็นไพ่ที่ เอ่อธาตุไฟนิดนึงนะครับ ต้องสู้หน่อยนะฮะ เอ่อสำหรับใครนะฮะที่ ทำงานแล้วเป็นลูกน้อง ผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้ต้องขยันนะครับ อย่าใช้ความเฉื่อยของคุณนะครับ สู้ๆนิดนึงนะฮะ ใจเย็นๆกับสภาวะรอบด้าน ผู้ใหญ่อาจจะเคี่ยวเข็ญนิดนึงนะครับ แต่เขาก็มีความเป็นห่วง ความต้องการดูแลนะครับ และใครที่มี plan ที่จะทำการลงทุนหรือ เอ่อเปิดกิจการอะไรใหม่ๆ ผมบอกได้เลยว่าดีนะครับ ด้วยไพ่เพจ เอ่อขอโทษที King of Pentacles นะครับ ถ้าใครที่จะลงทุนนะครับ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือว่า เอ่อซื้ออะไรที่เป็นเป็นของชิ้นใหญ่นะครับ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์สินที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว แล้วก็อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับคุณเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับ ต่อมานะฮะในส่วนของเรื่องการเงิน การเงินเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเงินที่จะได้มาในช่วงนี้เนี่ยมาจากงานล้วนๆนะครับ ไม่ต้องไปคาดหวังในส่วนของเรื่องการเสี่ยงโชค แต่ถามว่าจะลองเล่นแบบกรุบกริบกรุบกริบได้ไหม เลขรถคุณนั่นแหละครับ ที่จะนำเลขโชคมาให้นะครับ ลองเสี่ยงโชคดู มีเกณฑ์มี ผลค่อนข้างสูงนะฮะลองดูก็ได้นะครับไม่เสียหลายสำหรับ เอ่อการงานเอ่อการเงินนะครับช่วงนี้เนี่ยเอ่ออย่างที่อิทธิพลของไพ่นะครับช่วงนี้ก็อาจจะหมดไปในส่วนของเรื่องการใช้จ่ายนะครับเพื่อสเปนตัวเองอยากจะให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมีความที่เอ่อสิ่งของที่ตัวเองอยากได้นะครับสิ่งของสวยๆงามๆ Empress นะครับสิ่งของประทินตนเองอ่ะนะฮะค่อนข้างสูง และยังมีเป็นไพ่เอ่อ Page of Cups โผล่ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า เอ่อเหมือนซื้อของอะไรตามจิตใจตัวเองสิ่งของที่ตัวเองอยากได้สิ่งของที่ตัวเองชื่นชอบอยู่พอสมควรนะครับระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายในช่วงนี้หน่อยนะครับผมอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้าง มากพอสมควรนะครับผมต้องระมัดระวังนิดนึง เอ่อเรามาดูมาดู <laughs> มาดูในส่วนของเลขนำโชคนะครับเอ่อสำหรับชาวลัคนา ราศี เมถุนดีกว่าว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเสี่ยงโชคนะฮะ อ่ะเมถุนจ๋า เรามาดูกันนะครับว่าเลขที่ออกจะเป็นเลขอะไร ขนาดไพ่โซนนี้ยังไม่ออกมาเลยว่า เรื่องเลขเรื่องโชคอ๋อมีมีโผล่มาหนึ่งละนะฮะ อ่ะ จดกันนะครับเลขที่ออกเลขห้า เลขสี่ เลขแปด เลขห้า เลขสี่ เลขแปด จะนำโชคมาให้คุณ เลขแล้วก็เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะว่าเลขรถที่คุณใช้อยู่ อาจมีเลขที่บ้านของคุณ จะนำโชคมาให้ ลองไป เสี่ยงดูนะครับว่าแบบเออถ้าใครที่แบบเออชื่นชอบในส่วนของพวกการเล่นอะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูต่อนะครับ สุขภาพ สำหรับชาวลัคนา ราศี เมถุน อย่างแรกเลยนะ ปวด หลัง ปวดหลังปวดก้นกบนะครับแล้วก็ปวดตาอาจจะมีปัญหาสายตาล้าโผล่ขึ้นมานะครับต้องระมัดระวังนิดหนึ่งถ้ายิ่งใครที่ทำงานกับหน้าจอคอมนานๆต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับอาจจะมีในส่วนของเรื่องการตาล้าตาพร่าอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้ว ช่วงนี้อาจจะเครียดกังวลใจนะครับ อาจจะมีไมเกรนปวดหัวโผล่มา แต่ไพ่ปวดหลังโผล่ขึ้นมาชัดเจนมากเลย ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับ อย่าไปทำอะไร activity ที่มันเกิดการเสี่ยงที่ให้เกิดการปวดหลังเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ในช่วงนี้นะฮะ เราก็ มีเกณฑ์นะครับ ที่น้ำหนักจะขึ้นเล็กน้อยนะครับ Page of Cups นะครับ น้ำหนักจะขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่มีอะไรที่แบบ ไม่ไม่ขึ้นมาถึงแบบประมาณ ห้าถึงสิบ โลเลยทีเดียวนะครับ จะค่อยๆขึ้น ต้องเหมือนคุณ enjoy ในส่วนของเรื่องการกินอยู่พอสมควรในช่วงนี้นะครับ ก็เอ่อออกกำลังกายนิดนึงนะครับ เพราะว่าไพ่ธาตุไฟโผล่มาค่อนข้างน้อยอยู่พอสมควรนะครับ มีไพ่ธาตุน้ำโผล่ขึ้นมามากกว่ากับไพ่ธาตุดิน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องขยันออกกำลังกายนิดนึงนะครับ เอ่ออุบัติเหตุไม่มีไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ ก็ แต่ไม่ใช่ไม่ระมัดระวังตัวเองเลยนะ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ ในช่วงนี้ อ่ะสุขภาพไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ บอกนิดนึงถ้าช่วงนี้กินอาหารอะไรที่บำรุงตับบำรุงไตหน่อยก็จะดีนะจ๊ะนะฮะเหมือนเป็นการที่เสริมร่างกายเสริมวิตามินให้กับตัวเองด้วยนะครับ ต่อมา การงานการเงินสุขภาพความรักอ่ะเรามาเริ่มความรักกันดีกว่า ความรักสำหรับคนโสดนะครับสำหรับคนโสดผมมองว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะมีคนที่เข้ามาไหมมีคนที่เข้ามาครับจะเป็นในส่วนของคนที่อายุมากกว่า ผิวขาว ออกดูท้วมๆนะครับก็อ่าถ้าเป็นคนที่อยู่ในสโคปที่ผมพูดมาตามนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ศึกษาดูใจกันในระยะยาว หรือเป็นคนที่ชาวต่างชาติต่างภาษานะครับหรือใครที่มีเกณฑ์ที่คือมีคนที่คุยเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่ก็จะยิ่ง เอ่อได้ในส่วนของเรื่องการพูดคุยอย่างนี้มากขึ้นแล้วก็ได้สโคปในส่วนของเรื่องการใช้ชีวิตความรักของคุณมากขึ้นนะฮะ เอ่อ ถ้าใครที่มีคนที่เล็งๆอยู่ที่บริเวณออฟฟิศ นะครับหรือว่าสถานที่ทำงานผมมองว่าคนคนนั้นจะเหมือนเข้ามาแล้ว เอ่อทำให้การงานของคุณเนี่ยมีการ active มากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมา coaching งานคุณหรือว่ามาสอนงานคุณนะครับถ้าใครที่แบบเหมือนคุยๆอะนะบางทีอาจจะเป็นคนที่ในออฟฟิศของคุณก็ได้แล้วก็แบบเออเหมือนสอนงานไปสอนงานมาหรือใกล้ชิดกันไปอย่างเงี้ยเราก็ได้สานสัมพันธ์ได้มีการที่เหมือน relationship มันมันโตขึ้นอย่างนั้นก็เป็นได้เช่นเดียวกันก็เอ่ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ การพูดคุยหรือว่าการสานสัมพันธ์อันนี้เหมือนเป็นการ enjoy แล้วก็ให้ความสัมพันธ์กันทั้งคู่ ถือว่าไปในทิศทางที่มันค่อนข้างดีทีเดียว เพราะว่าไพ่โผล่ออกมาเนี่ยเป็น Two of Cups แสดงว่าคนคนนี้เนี่ยเข้ามาแล้วเหมือนมาเติมเต็มจิตใจคุณอยู่พอสมควรนะครับ เหมือนมาแล้วไม่ได้แบบเหมือนเป็นพวกไม่ได้มาเหมือนหวังผลประโยชน์อะเหมือนมาแล้วแบบเหมือนเหมือนต้องการในส่วนของเรื่องความรัก แต่ความรักจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับ เพราะว่าด้วยไพ่อิทธิพลของเพจนะฮะไม่ได้เป็นแบบเหมือนแบบโอ้โหหวือหวาหมาเห่าอะไรเลยอย่างนั้นนะนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้เช่นเดียวกัน เอ่อ สำหรับท่านใดที่ มีแฟนนะครับ มีการพูดคุยอยู่แล้วนะครับ ก็แสดงว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อคุณเนี่ยจะค่อนข้างโฟกัสไปในส่วนของเรื่องการงานของคุณค่อนข้างมาก แล้วคุณเหมือน กำลังที่ พูดคุยกันแล้ว อยากจะ เหมือนเหมือนคุยกันยังไงก็ตามเนี่ย คุณก็ยังแบบมีแอบไปปรึกษาคนที่เป็นผู้ใหญ่ คนที่เขามา ให้คำปรึกษาในส่วนของเรื่องการใช้ชีวิต relationship อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนมีใครเข้ามาเตือน เหมือนมีใครเข้ามาแบบ เออ ระวังนิดนึง อย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาฟังไว้บ้างก็จะดีนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเออ เหมือนเหมือนหลงหัวปักหัวปำอะไรเลยอย่างนั้นนะฮะ ถ้ามีคนรักที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ผมมองว่ามันก็จะไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมายนัก คุณก็จะใช้แบบชีวิตแบบเด็กๆของคุณ แล้วก็คนรักของคุณก็จะเหมือน enjoy การใช้ชีวิตด้วยอิทธิพลไพ่ของ Two of Cups เหมือนกันนะครับ เอ่อ คนคนนี้จะ เข้ามานะครับ ก็ไพ่สามารถ square กันได้นะครับ เพราะว่า เอ่อ Two of เอ่อ ขอโทษที King of Pentacles เนี่ย ผมมองว่าคนคนนี้เนี่ย ก็จะเข้ามาหยิบยื่นอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไปในทิศทางที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวล่ะนะฮะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยแหละ ที่จะบางทีอาจจะเหมือน เครียดกังวลใจหรือซีเรียสหรือคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากจะ take relationship ผมบอกได้เลยว่ามันต้องขึ้นอยู่กับคุณนะครับ เราก็ค่อยๆ control ผ่านกันไปดีกว่า ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงอะไรมากมายนักนะครับ พูดคุยกันได้ มีผู้ใหญ่ให้คำปรึกษา เพราะว่าแลดูแล้วคนคนนี้อาจจะอายุค่อนข้างมากกว่าคุณนะครับ เห็นไหมไพ่ King of Pentacles และไพ่ Emperor ออกมาเนี่ย ผมมองว่าคนคนที่คุณคุยด้วยเนี่ย อาจจะอายุมากกว่าคุณด้วยซ้ำนะครับ หรือว่าเป็นลักษณะอัตลักษณ์อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ก็จะ เป็นเป็นสโคปว่าคนที่ที่จะอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว เอ่อ ต่อมานะฮะ ในส่วนของเรื่องการทำบุญนะครับ การทำบุญเนี่ยช่วงนี้เนี่ยหมั่นเข้าวัดนิดนึงนะครับ ถ้ามีโอกาสลองไปใส่บาตรนะครับ หรือว่าลองไปหาโอกาสไปนั่งในโบสถ์ไปนั่งสมาธินะครับ ทำสมาธิให้กับตัวเองก็ก็จะดีมากๆ ถ้ามีโอกาสมีเงินมีกำลังทรัพย์ซื้อปลาหน้าเขียงนะครับ ไปถวาย เอ่อ ไม่ใช่ถวาย ไปปล่อยนะครับ ตามแม่น้ำก็จะดีนะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญ เอ่อ ปล่อยชีวิตนะครับ มี เอ่อ ต่อชีวิตให้กับเขานะครับผม เอ่อ ถ้าใครที่มีกำลังทรัพย์ที่เพียงพอลองหาโอกาสนะครับ ส่งเงินให้คุณ ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับของคุณนะครับ จะดีมากๆ แล้วก็ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบในส่วนของสุขภาพด้วย เพราะว่าแลดูแล้วเหมือนคุณพ่อคุณแม่คุณก็เหมือนอาจจะมีปัญหาในส่วนของพวกสุขภาพอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกหลัง เอ่อ ช่วงล่างขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลสุขภาพท่านนิดนึงนะครับผม อาจจะเป็นการส่งเงินให้ซื้อของให้หรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นการเปย์ผู้ใหญ่บ้างก็จะดีนะครับ อันนี้คือแนะนำเลยนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ สำหรับชาวลัคนา เอ่อ ราศีเมถุนนะฮะ ถ้าตรงยังไงเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วย แล้วก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับผมว่าตรงยังไงไม่ตรงยังไง อยากฟังความคิดเห็นจากทุกๆท่านเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ